สวัสดีครับ ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ระดับ Transformer แล้วนะครับ เราจะกินอะไรกันง่ายๆได้ไงฮะพี่หนุ่มนะครับ วันนี้เรามา <laughs> ต้องรีบกินก่อน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปีหน้าร้านจะไม่อยู่แล้ว <laughs> The Ark ครับ เราจะไปหาจอนกินนะครับ The Ark แต่อย่าเพิ่งนี่ครับ ข้างในจะเป็นของกิน
ร้านขายของเล่นด้วย
มีร้านขายของเล่นด้วย โอ้โหอย่างนี้ต้องเดินไม่ไม่ไม่มี
มีลาบไหมมีลาบไหม
ข้ามเลยครับ
มาฮ่องกงจะกินลาบ
นี่ครับ เราตั้งใจมาเลยตอนแรกว่าจะไม่มาแต่ลืม ตอนแรกลืมลืมว่ามี นี่ครับ สี่สิบเหรียญนะครับ สี่สิบเหรียญเมนูอยากกินไก่อ่ะ เค เอฟ ซี เดี๋ยวเรากินไก่ The Ark กันมา
เข้าทางนี้เปล่าวะ
เข้าเลยเข้านี้เลย เข้าเลยครับ
แปลงร่างปั๊บ
ปั๊บปึ๊บโอ้โหยังไงล่ะ เจอเอาเอาครับ โอ้โหอลังการงานสร้าง เดี๋ยวเราก็จะมาสั่ง เดี๋ยวเราดูเมนูกันหาที่นั่งก่อน
หาที่นั่งก่อน
หาที่นั่งก่อนครับ
ไปนั่งบนดีกว่า
มีวอตลูมเราก็จะมีของโชว์นะครับ ของโชว์อ่าอันนี้เราลงสถานีอะไรนะพี่หนุ่ม Causeway Bay ป่ะ
คอสเบ
นะครับ อะไรครับผม เอ้ย เดี๋ยวเราลงมาสั่ง เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันก่อนป่ะครับ เป็นร้าน Transformer เลย เป็นยาน The Ark เป็นธีมยาน The Ark โอ้โหโอ้โหอลังการงานสร้างมาก
นั่งตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราสั่งอาหารชั้นสองกันนะครับ บรรยากาศ พี่หนุ่มขับยานเนี่ยนี่เลยนั่งนี่เลยนี่เลยครับ เดี๋ยวยานเราจะออกนะครับ หาที่นั่งให้เรียบร้อย หาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับ เต้อาซีเต้อาซีเต้กินอะไรเดี๋ยวเราไปสั่งให้ เราสั่งอาหารกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเบอร์คิวใช่ไหม อะไรครับเบอร์เกอร์ โอเคได้อยู่ ได้อยู่ แต่มันมีมันไม่มีน้ำไงพี่ใช่ไหม
น้ำนี้ไง แก้ว กินน้ำอย่างเดียวเหรอ
ไม่จะดูว่ามันมีอะไรบ้าง มีไก่ทอดก็มีโอเค อ๋อที่โต๊ะโอเค นะครับ นี่ ใช่ มันมีหนึ่งฟรีหนึ่งด้วย <coughs> อันนี้มันเซ็ตแปดสิบห้าเหรียญโอ้โห
เก้าอี้ไม่อย่างหนัก
นะครับแปดสิบห้าเหรียญอันนี้
นี่ไงน้ำมันให้สั่งไงวะ
เนี่ยพิซซ่าอ้วน
โอ้โหมีหน้าพิซซ่าด้วย เครื่องดื่มกาแฟร้อนก็มี
เฮ้ยไปดูแม่งดูกล่องพิซซ่ามัน
ใช่นะครับ สุดยอดเดี๋ยวยานเรา standby รอครับ The Ark เรายังไม่ออกครับขอแดกข้าวก่อน มาไหนขอดูหน่อยครับเต้ ราคาช่างมันครับอันนี้เรากินเพราะว่า
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
เอาอารมณ์
แล้วก็ ร้านจะไปแล้ว พี่หนุ่มอะไรครับ
ไม่รู้อะ
มาก็ต้องกินครับไม่กินถือว่าไม่มา
ว้าว
มางั้นเอามาสั่งนี่ก่อนอันนี้ one get one
แล้วก็กู
and
เอาน้ำอะไรครับ
เอานี่
เอาเลยเอาไก่ทอดให้มันโดน น้ำอะไร
มีอะไรบ้างวะเอานี่ก็ได้บูเนี่ยเออ
one and one one one
จ่ายเงินครับได้บัตรคิวนะครับเราก็มารอคิว แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะ เป็นรายละเอียดของ The Ark นะครับมี Bumblebee กำลังทำเบอร์เกอร์ให้เราอยู่นะครับ
Humans, keep an eye out on the Decepticons and stay in the dining area until we secure the Ark.
Optimus Prime, I will cover here. You go stop Megatron.
Autobots, roll out!
มาตีที่อะไรตอนนี้กินอยู่ ไม่มาตีตีกันตอนกูกินอยู่แล้วทำไงทีนี้ เมเดเมเด เนี่ยกระจกแตกเลยเมเด เมเด อ่าเนี่ยเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา โอ้โห ไว้ชนนะพี่พี่ไปชนแล้วอ่าเมตาทอน
Treasure your time. Again.
มันเทียบยานด้วย
Prime.
มันเทียบยาน
One shall stand, one shall fall.
Let me reconfigure the system.
Thank you, my friends. We have been able to secure the Ark. And with the Energon you have helped us capture, the repairs will be done quickly.
กระจกหักกระจก
กระจกนาโนไง
นาโน
แบบเดียวกับไอรอนแมนไง
เป็นไงให้กูกินต่อ